เอาม่วนซื่นสนุกสนานครับ ผู้ใดมีปัญหาสุขภาพบ่ว่าจะเป็นปวดแข้งปวดขามึนซ่าตามมือตามเท้านะครับ มีปัญหาในส่วนของระบบขับถ่ายบ่ดี มีปัญหานะครับ
โอ้เบาดีแต่หมอนี่ไหม
ในส่วนต่างๆ ผลิตภัณฑ์ยาแคปซูลสมุนไพรวีแม็กน้ำมันสมุนไพรเกาหลีนะครับ
โอ้มันปวดหลัง วีแม็ก โอ
หรือว่าจะเป็นยาลิสดวงทวารตราใหญ่หน้ายาน
้ โอ้วีแม็ก
รวมกันอยู่ในตัวนี้นะครับ
ยา สมุนไพรวีแม็ก
และก็ฝากตอน
แก้ปวดหลังมาที่เอ้ย
สำหรับผู้ใดที่อยากจะลอง
ลาวอีกเบิดเอารถ
นะครับ อยากจะอ่าเฮ็ดกับเขา
เอา จุ่มยังไงเนี่ย
ให้ติดตาม
ฮะ
จุ่มยัง
ปวดหลังไหมเอาสมอ
ฝากไว้กับน้ำปลาร้า
เออ
ขึ้นไหน
เชฟสยามนะครับ
ขึ้นว่าสมุนขึ้นสมุนไพรเอาโซกเพิ่นว่าแต่บ่รู้ว่าขึ้นใด
ขายดีขายดี
เออ
สวนสมัยเอาโศก
นะครับ
หมอนี่มันว่าดีอยู่นะ
บอกได้เลยว่า
เออ
มักไข่ไข่เปิดฟังด้วยกัน
สามารถโทรมาสั่งซื้อ
เว้าเรื่องปวดแอวนี่ล่ะข่อยปวดแอวแม่สะบักจังใดบุคือไปไปตัดหญ้านี่แหละ
ได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์เก้าสี่
อันนี้เบอร์โคมันก็มีอย่างเนี้ย
สี่สี่
อืม
ยังไงศูนย์เก้าสี่อย่างนั้นจุดออกรถไทยมันสี่สี่สี่นั่นแหละ
สี่สี่นะครับ
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิลองโทรหาอยู่ดอก
จำ เออแค่ชี้
เอออ๋อข่อยว่าแล้วจังซี่ได้เอา
ยัง ไม่ แค่ชี้
เออ
มื้อนี้ว่างข่อยเลยอยากกินปลา
ฮะ
อยากกินปลา
ห่วยกินสิยากย่างสาข่อยเด้
เออก็พอดีกว่าไปว่านแหมาย่างกิน
โอ้ย เจ้านี่ ลูกบ้านซาคักแต่ได้เดี๋ยวนี้
ใช่อีก
ว่าอสมอนไอ แอดดี้ไปตัวข้าวเจ้าตัวทีบตัวแดดโอ้ยเนาะ
เออ ตัวหยังข่อยตัวอยู่ไสข่อยคือบ่เคยตัวอีกเทื่อ
ตัวไปเบิดบ้านเบิดเมืองตัวผู้นั้นตัวผู้นี้เจ้านี่เนาะ
บ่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 หาเชื่อเขา
เอาจังซี่ไป
อื
เจ้ากับข่อยนี่คันเจ้าว่าเจ้าตัวได้นี่ข่อยกับผู้นึงละบ่เสียคนไงว่าซั่นเป็นผู้ใหญ่บ้านบ่ได้ฮอดสามสมัย
เป็นหยังบัดน่ะ
ตัวข่อยจักอย่างใดอย่างหนึ่งได้บ่ตัวข่อยลงเอาป่าได้บ่เอาเขาจะกินเอา
คือจังซี่
อืม
ข่อยตัวเจ้าลงน้ำข่อยตัวบ่ได้ดอก
อืมธรรมดาเนาะ
แต่ว่าข่อยตัวเจ้าขึ้นจากน้ำได้
ฮะ
ข่อยตัวเจ้าขึ้นจากน้ำได้
แน่ใจ
อ่าเจ้าตัวลงน้ำข่อยบ่มีปัญญา
ตัวขึ้นได้วะ
แม่น
เอาไปไปลองเบิ่งนี่แฮอยู่นี่
ไป เออไป
มันจะพอคือกันแล้วบ้ามาตัวให้กันอ่าขึ้นจากน้ำเนี่ยมามา
เออแล้วแต่ แล้วแต่คนคิดว่าเมื่อวานนี้
เอ้ยตัวได้มันไหนข่อยผู้ใหญ่บ้านนี่มาตัวไงมันเนี่ย
เออ อ่าไปสั่น
อืมไป
อยู่ไกลปะล่ะ
เนี่ยได้ซ้ายนี่ข้ามตรงไปนี่ไป
ไปอย่างไปบ่คอกบ่
บอยเอาไปยังปลาลูกคอก
ไปอย่างปลาหมึก
ไป กินเป็ดมาที่ละตัวปลาควายอ่ะเขาจะเอางัว <coughs> เอางัวมาเล่นน้ำสานี่ป่วยไหม
แต่
เอางัวเขาจะเอางัวเอาควายมากินน้ำของข่อยควายก็จะป่วย
เป็นยังป่วย
เงี้ยงปลาดุกปลาควาย
อืม
ตายก็มองยังมะ
มันหลายมันนั่นบ่ใหญ่มันนั่นบ่
ตัวใหญ่ห้วยสานี่
บ่
ห้วย
บาด
ไหนมาดู
สายสายเจ้าบ่
ห้วยหาบ่เนาะ
บ่ผู้ใด
สาพ่อผู้ใหญ่บ้าน
ห่วย มันขี้จับเด้
จับจะได้ข่อยผู้ใหญ่บ้านไหม
เออเนาะ เอา
เอามาบอกควมกันมาดิ
ว่าความจะไหนข่อยไม่ได้ไปลักไก่เจ้า
แม่นมือเบากันอยู่เถียงข่อยน่ะบ้านข่อยเจ้าว่าเจ้าสีตัวข่อย
ว่า อ๋อที่เดิมพันกันนะนะ
เออ มา
ลองดู
มาตัวเบิ้ง
เออ
ควร
เอามันหมันมันหมัน
ตัวขึ้นจากน้ำมาติ
เออ
มาเบิ้ง เนี่ยเนี่ยเฮ้ยอยากพ่อวะอยากเจอข่อยลงน้ำมาแล้ว
เออ
เจ้าว่าจิตัวข่อยขึ้นจากน้ำได้ตัวมึงดูบาทที่นี่เอ้า
ไม่หยังก็
ตัวให้ขึ้นด้วยบาทที่นี่
ตัวเจ้าขึ้นจากน้ำนี่นะ
แม่นตัวล่องตัวไม่ได้ดอกแต่ตอนนี้ข่อยอยู่ในน้ำอยู่กับป่ายังแห่แล้วมาตัวขึ้นด้วย
ว้ายตัวขึ้นจากน้ำได้จังไหนกันแล้วแต่เจ้าที่ขึ้นมาขึ้นแล้วลงน้ำเนี่ย
ห้าขวบคนข่อยถือตัวลงน้ำตัวบาทที่นี่
ก็แล้วแต่ที่คิดเป็นไอแอลเขาเจ็บเต้ปวดเต้
อุ้ยน่าตายปวดก็เก่า
กินเด้อวีนักกันนะ
วีแม็ก
เออ
โอ้ยหนีห้าขวบเอ้ยถือคนตัวมาตัวซ้ำนี่
ไปแล้ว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 
ตัวฮอดขึ้นตัวฮอดลงตายตาย